วันนี้ก็พบกับอีสานเฮฮาพาเลาะนะครับ พาพี่พาน้องมาใส่ตุ้มกุ้งนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ มากับคนสวยนะครับ แล้วก็เซียนเตอร์วิถีชีวิตแบบตายอดตายอยากนะครับ ไปครับ ติดตามเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ไป มาใกล้ๆ มาใกล้ๆ ให้เห็น ส่ำนี้พอ
เฮ็ดไปหลายๆ อันเลยครับ
เฮ็ดไปหลายๆ อันเลยครับนี่ ใส่เท่านี้พอ นี่ก็ อันนี้ก็สิมีฮำกับปลาแดกนะครับ คั่วใส่กัน ตามเบิ่งกันครับ ไป เอาครับ พรานเตอร์กำลังสิใส่นะครับ อันนี้ขึ้นมานอน นอนแบบอันกลางเว็นนะ พวกกลางคืน นี่ ฝนตกยานพัดไปนำน้ำ เออ นี่ครับบรรยากาศ เป็นไง บรรยากาศดีวะ
บรรยากาศดี อยากอาบน้ำ
อาบน้ำไหม บรรยากาศ นี่ก็ 4 โมง สิ 5 โมง ไป เออ พรานเตอร์ใส่ ใส่อีกอันหนึ่ง เตอร์ เดี๋ยวคุณนำอ่ะ อันนี้ เออ ใส่อยู่นี่หนึ่ง มันก็อยู่คุณนั่น ต้องไปไกลหลาย หลุดออกเลย โอ้ย นี่ครับ ใส่ไปเลยครับ ไป ไป แล้วไปหม่องใหม่บัดนี้ นิ่งๆ ครับบรรยากาศ หมายตุ้มกุ้งหม่องที่สองนะครับ เป็นหนองอยู่เถียงนานะครับ ไปพรานเตอร์
ไปครับ
นี่ครับ โฉมหน้ารูปร่างของพรานเตอร์ วิถีชีวิตแบบตายอดตายอยากนะครับ มันสิมีบ่พรานเตอร์ โอ้โห มาใส่ฝั่งนี้ เดี๋ยวหม่องนี้เขาอาจจะใส่ตอหมอบ นี่มาเสียบใส่ฝั่งนี้ เออ
สีเขียวแล้วกัน มันคือสีหมาน
อ่ะ ใส่ ใส่ นี่ครับ วิธีใส่แบบเซียนเตอร์นะครับ เอาให้มันอยู่ที่เซียนเตอร์ ให้ฝนตกแล้วไปนำนั่นได้สิ เออ อาการ นี่ครับ ใส่ตุ่มกุ้งในแบบฉบับของอีสานเฮฮาพาเลาะนะครับ ไป ใส่ไหลไปทางพู้น ถ้ามันไปบ่ได้ก็ขึ้นเทิงพู้น ไปครับ มื้ออื่นนี่จั่งมาลุ้นนำกันครับ ว่าเป็นจั่งใดครับ ครับ พบกับอีสานเฮฮาพาเลาะครับ นี่ก็สิพามายามตุ่มกุ้งนะครับ หลังจากที่ใส่ไปเมื่อวานนี้ครับ นี่ครับสภาพหมาย ลงคือว่าบุพานเตอร์ไป โอ้ ตัวนั้นจม น้ำขึ้นแน่เตอร์
น้ำจม
โอ้ ทางนั้นสอง ไป โอ้ มันก็สิเข้าให้บ่ มันหัวซัก คือบ่มี มีอยู่อะ
มี
เออ เอาขึ้นไปถึง ไปจั่งไปเทใส่แยง ผู้ทางพุ้นก็แม่นเด้อผู้ น้ำก็บ่มี นี่ครับ ตุ่มกุ้ง โอ้ย มีอยู่บ่ ได้เจาะฮูบ่ มีบ่เตอะ น้ำมันขึ้น ฝนตกครับเมื่อคืนนี้ น้ำขึ้นมันพัดไป โอ้ นะครับ ตัวนี้บ่ได้เจาะฮูครับ ฟ้าว <laughs> ไปครับ ติดตามเบิ่งกัน น้ำยังหลายอยู่ครับ เป็นไง มีอยู่เนี่ย มีตลอด ใส่ มาให้เบิ่งแหน่ เออว่ะ ใส่ตัวนี้
มันเป็นไง ฮะ กุ้งตัวดำ
นี่ กุ้งห้วยเลยนี่ นี่ครับ จั่งเทใส่แยงละ ไปได้ บ่ค่อย บ่มีครับ บ่ค่อยมี ล้างบ่กี่โตครับ เหยื่อมีอยู่บ่ บ่มีอยู่เนาะ
ปูกับกุ้งตัวเดียว
ทรงคือแท้พรานเตอร์ อ่ะ ขัวทางนั้นเด้บัดนี้ โอ้ ใส่ทางนั้นบ่ มีห้าตัว โอ้โห นับว่าตัวกุ้งบ่ บ่ได้เจาะฮู
ถ้าฝนไม่ตกนะ
ถ้าฝนบ่ตกนี่
มันก็ได้หลายตัวแล้วกุ้งก็ไม่ตายด้วย
มีลุ้นอยู่ ถ้าฝนบ่ตกมีลุ้นอันนี้มันฝนตกแล้วมัน
3 ทุ่มเมื่อคืนนี่ฝนก็แวกแวกแวกลงมา
น้ำท่วม เออ ฮะ มันไปกับน้ำเลยบ่เตอตัวนี้ ใส่อยู่ใส่ นี่เด้นี่ เออ โอ้น้ำขึ้นจนท่วมครับ ท่วมตุ้ม โอ้ย ได้ มีอยู่บ่ มีตลอด ตั้งมีบ่มีมีตลอด ผ่านเตอร์เลย เอาไปให้เบิดนะ ไปครับไปรุ่นเทใส่เหงียงเบิ่งนำกันครับ ไป เป็นไงพานเตอร์ โอ้ตัวนั้นอยู่กลางน้ำ อันนี้ ฝนตกคือมันน้ำมันขึ้น ขึ้นมาไหม โอ้ มันหยังบ่ ว่าใส่ลึกแฮะ ที่ไปใส่ตุ้มกุ้งมานะครับ กุ้งสดๆนะครับตัวใต้ตัวบอนะครับ นี่เป็นกุ้งหวยกุ้งนะครับ ได้อยู่ครับได้ก้อยอยู่ครับพอได้ก้อยอยู่ นะฮะ กับเหยื่อ หำขั่วนะครับ โอเคอยู่ครับได้หลายครับพอได้กินอยู่ครับ ได้บ่หลายดอกพอได้กิน10กว่าหลังนี่ก็โอเคแล้วครับท่านี้ ตัวนี้ ใส่นี่เตอะ กุ้งก้ามกามมาเลย <laughs> กามมาเลยสิ
กุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำบ่เตอร์สิพาไปหาล่าหยังก็ติดตามกันได้ครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ ที่เราไปใส่ตุ้มกุ้งมานะครับ ได้นี่นะอันนี้นะครับในประมาณ2 มกครับถ้าขาย <laughs> แต่ก็บ่ได้ขายนะครับเอา ไอ้ก้อยแล้วปั่นกันกินนะครับนะครับ กุ้ง ตัวใหญ่นะครับ กุ้งห้วย นี่ครับ กระปูก็มีครับ นะครับ กุ้งสดๆ เอาครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ